จะพามาทำชาสำหรับคนที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงโลหิตได้ด้วยนะคะ สูตรนี้ช่วยบำรุงกำลัง และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนหลายๆคนอาจจะคิดว่าตัวนี้คือวัชพืชนะคะ ที่ไม่สามารถทานได้ ส่วนมากเราจะเห็นแมวใช่ไหมคะ ที่ชอบทานนะคะ ก็คือตำแยแมวนั่นเองค่ะ เราจะใช้ส่วนของรากเขานะคะ จะเป็นวัชพืชที่ออกตามที่รกร้างต่างๆนะคะ เราจะใช้ประมาณสามรากค่ะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วต้มในน้ำประมาณสองแก้วนะคะ จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ แก้ปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายได้นะคะ ช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้ดีค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของขับพยาธิได้ด้วยนะคะ แต่เรามาทำกันเลยนะคะ นำรากของตำแยแมวนะคะ ประมาณสามรากค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณสองแก้วนะคะ ดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ